ป้องกันหลังคาเหรอ
ใครมาหาเนาะวันนี้ ดำปื๊ดปื้อทีเดียว
เอามากินกาแฟ
มี นี่ กินชาไม่ใช่เหรอ
เออชา
ยังไม่ถึงแก้วมือแล้วเนี่ย
ชาไทยชาไทย ชาไทย
ยังกินไม่หมดเลยไปแล้ว
อืมอร่อยอร่อย
หมดแล้ว
รสชาติไม่มีไม่ใช่นะ
หมดแล้วหมดแล้วดูได้แค่นี้
หมดจริงเหรอหมี หมดแล้วเหรอ
โอ้ my god ตั้งใจดูจริงดู
เนี่ยมันมีแต่น้ำแข็ง
ไม่งั้นที่จะให้น้ำแข็งมันละลายหน่อยแล้วค่อยดูด
เออ
ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ได้กินนะ
ไม่มันก็ค่อยๆละลาย
โอ้ยนอตีกันนะ
จะบ้าตาย
จักยกแล้วหมดนี้
เป็นคู่กัดกันอยู่แล้วอ่ะ
หลายยกเลยนะ
หลายยกแล้ว
สุดถนนโซนขึ้นรถไฟฟ้ามายันนี่เออพูดไม่หยุดเลยมันกวน ออกกล้องไม่มี
เออ
หลบอยู่หลบอยู่
นี่
ร้อนอ่ะ
ไม่จะมาเล่าให้ฟัง
เล่าอะไรวะ เก๊กท่าโอ้ยนอนชีวิตเนาะ
ไม่ได้ถ่ายรูปจะเล่าให้ฟัง
อะไร เล่าอะไร
ว่าวันนี้มีลูกค้าแบบมาซื้อกาแฟหล่อมาก
อ๋อเออยินโลมากหล่อจริง
เออแล้วเขามาซื้อ3 วันติดแล้ว
3 วันติด
วันแรกอะก็คิดว่าเออเขาคงมาชิมกาแฟ
อ่า
เออสรุปวันที่สองเขาก็มาอีก
อ่ามาอีก
ก็คิดว่าโอ้กาแฟมันคงอร่อยแหละ
อืม
วันที่สามมาอีก
อ่าวันที่สามมาอีก
เออก็เลยว่าแบบติดใจแม่ค้าบอกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ติดใจแม่ค้าหรอก
แม่ค้าคิดมากเอง
เออแม่ค้าคิดไปไกลมาก
แม่ค้าคิดเอง
ไกลขนาดนั้น
เออ
อุ้ยแต่ถ้าพูดถึงอะหล่อก็หล่อนะหล่อโคตรๆเลยอะ
ไม่ เออเห็นไหม พี่เห็นสองคนเห็นไหม
หล่อมาก
เขาอาจจะแบบว่าติดใจกาแฟไง
ไม่
เขาอาจจะกาแฟอร่อย
เขาอาจจะติดใจกาแฟ
แล้วเขาก็ถามเลยนะว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอยู่ร้านทุกวันเหรอเออก็เลยบอกว่าเออ
ก็ได้
อ๋อ
จะอยู่ทุกวันพุธอ่ะ
ไม่ไงเผื่อแบบเขาง่วงนอนเขาอยากกินกาแฟเขาเลยถามว่าทุกวันหรือเปล่า
ลืม มาเดี๋ยว
เขาเลยถาม
<laughs> วันหลังจะถามเขานะว่าแบบว่าเขาชื่ออะไร
อ่า
มาถ้ามาวันหน้าอีกจะถามว่าเขาชื่ออะไรแล้วมาครั้งต่อไปจะถามว่าเขามีแฟนหรือยัง
อ่า ครั้งต่อไปก็
เร็วไปเปล่าเร็วไปว่าใจเย็นพี่สาวใจเย็นพี่สาวเร็วไปเปล่า
ขอไลน์ครั้งต่อไปขอไลน์ ครั้งแรกนะถามชื่อครั้งต่อไปถามมีแฟนไหมครั้งที่สามขอไลน์
ก็แล้ว
นั่นไงแฟนพี่แตงอ่อน
ไหน หยุดหยุด ไม่ใช่
อย่าบูลลี่เขา
เออ
เออ
แล้วก็
เออตลกเนาะ
บ้าน
พี่แตงอ่อน
มี
เก็บทุกช็อตเลยอ่ะ
มีใคร มี มีใครอยากไปมีอยากไปหาใครนะ
อะไรหาพี่โตโต้
พี่โตโต้อ๋อ
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่อพี่โตโต้
ก็เมื่อกี้พี่บอกว่าเขารู้จักหมีกับพี่สีไง
ใช่พี่โตโต้ ไม่คิดว่าเขาน่าจะรู้จักนะเพราะว่าเขาอะเขาบอกว่าเขาดูคลิปอยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเคยดูคลิปเราแหละ
หมีไม่รู้ถ้าพี่โตโต้มาเห็นคลิปนี้นะ
เออแต่ว่าเจอเมื่อกี้เขาก็ยิ้มให้นะเขายิ้มให้
เออแต่หมีไม่รู้ไม่มีใครรู้ค่ะ
แต่ก็ แต่ไม่ได้
แต่ว่างงๆอยู่นะว่า ทำไมถึงยิ้มให้
เมื่อกี้เนี่ยก็รีบไงก็เลยไม่ได้บอกว่าแบบเออนี่หมีกับสีนะพี่หมีกับพี่สีนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เราก็เลยไม่ได้ไหว้เขาเลย เลยไม่ได้ไหว้ยกมือไหว้เขาเลย
เออแต่เขาก็ยิ้มหันมาอยู่เนาะ
ใช่เขายิ้มให้ไม่เขานั่งตรงนี้ไงเขานั่งตรงนี้เขาก็ยิ้มให้นะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนคลับแตงอ่อน เราก็เลยเฉยๆ
พี่โตโตมาเห็นคลิปนี้หมีอยากเจออยากขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
เราก็เลยยิ้มกลับ
โอ้ย
ได้ เราเจอกัน
อย่าไม่พูดเลย
แต่หมีก็อยากเจอเขานี่เออ
มีบอกว่า มีอยากเจอพี่โตโต้ก็พี่บอกว่าเขารู้จักมีกับพี่สี
เออก็น่าจะรู้จัก
เออแต่ถ้าพี่โตโต้มาเห็นคลิปนี้ถ้าไม่รู้จักก็ขอไปด้วย เราอาจจะคิดไป เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ
ไม่ได้คิดไปเองหรอกก็แตงอ่อนบอกไงว่าเขาเป็น
เออแต่
FC
ถ้าวันไหนมาร้านก็เออเดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวถ้าวันหลังมาเจอกันอีกก็เดี๋ยวอันนี้นะพี่โตโต้ วันนี้เห็นอยู่เห็นยิ้มยิ้มให้อยู่เราก็คิดว่าอ่ะทำไมถึงยิ้มให้
หรือว่าเราคิดมากไปเองวะ
น่ะเห็นไหมพี่เป็นคนพูดอย่างเงี้ยแล้วถ้าพี่ อัดไปแล้วพี่เอาไปลงอายเขาไหม
ไม่
ไม
น่ะ
่
ไม่แซวเฉยๆเขารู้จัก
เออเขารู้จัก เขารู้จักเรา
รู้จักไม่รู้อะบอกพูดไปก่อน
รู้จักหรือเปล่าไม่รู้นะ
ว้ายปวดหัว
โอเค